ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงที่สองนะฮะผมอยู่กับอาจารย์วันธิดาสงขาวและอาจารย์สุภัสสร สีงามฮะ ทั้งสองท่านเป็นอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะฮะ กำลังคุยกันถึงเรื่องชาวราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบหก กรกฎาคมนะฮะและผู้มีลัคนา สถิตอยู่ตรงราศีมิถุนเมื่อผูกดวงชะตาแล้วเนี่ยนะฮะจุดขอบฟ้าตะวันออก นะอยู่ในกลุ่มดาวคนคู่นะฮะบุคคลสองจำพวกนี้นะฮะ ย่อมได้รับอิทธิพลจากดวงดาวบนท้องฟ้านะฮะในห้วงเวลาอันล้ำลึกนะครับเราก็คุยกันถึง ดวงดาวในราศีสิงห์นะฮะมีทั้งดาวจันทร์มีทั้งพระพฤหัสและมีราหูนะฮะ เรามาดูตรงราศีมิถุนเองนะฮะ ตอนนี้มีพระเกศ
ค่ะ
นะฮะเกศคือเกศสยามฮะ นะกำลังโคจรทับราศีเกิดอยู่ ตรงราศีมิถุนนะฮะอาจารย์แอนนาเป็นไง
ค่ะ ก็เกตอยู่ตรงไหนนะวุ่นวายตรงนั้นค่ะอาจารย์นะคะ เราก็มองในเรื่องของ
เออ แล้วถ้าอยู่สมาคมเป็นไง
สมาคมก็วุ่นวาย
อ่าโอเค
อ่าแต่คราวนี้นะคะเกตอยู่ตรงไหนวุ่นวายอยู่ตรงนั้นเป็นลักษณะเป็นลักษณะการของของพระเกตนะคะ คราวนี้เพราะว่ามาทับลัคนาทับดาวพระอาทิตย์เนี่ยตัวเองก็จะอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุขมีเรื่องเดินทางบ่อยนะการสมาคมต้องไปนู่นไป
นะฮะ
คือไปมาหาสู่บ่อยหรือว่าอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่ติดที่นะคะ แล้วก็ระวังพอเกตทับพระอาทิตย์ระวังจะหลงทาง เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะคือการเดินทางนะคะ
เออ
ระวังหลงทางแล้วกันหรือไม่งั้นอีกทีก็ยุ่งมากไม่มีเวลาที่จะ
เออเออ
ตัวเองจะพักผ่อนนะคะ
เออเกตทับพระอาทิตย์ทับลักษณ์
ค่ะ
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 คุณวันมีอะไรเสริมไหม
ก็ช่วงนี้อาจจะมีฝันแปลกๆ หรืออาจจะอยากบวช
เออ
อยากเรียน อยากศึกษา อยากไปกราบไหว้สิ่ง
เออ
สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ย ก็เป็นได้ค่ะ เพราะดาวเกตที่เป็นดาว
ค่ะ วิญญาณธาตุ
แห่งจิตวิญญาณค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็มีอะไรแปลกๆ
ฝันแม่นเหรอ
ฝันแม่นเขาบอกว่าถ้าดาวเกต
ฝันแม่น
ฝันแม่นแล้วนี่วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
ทับลักษณ์ วันนี้วันที่สิบห้า พรุ่งนี้สิบหกค่ะ
สิบห้าพรุ่งนี้สิบหกลองฝันแล้วก็ลองมาแก้เลขให้ผมหน่อยเนี่ย
ค่ะ ลองฝันดูนะคะ ค่ะให้มาบอกกันด้วยนะคะ
นอนแต่วันเลยนะคะอาจารย์ฝัน
นะ เออเกตอยู่ราศีมิถุนน่ะ
ค่ะ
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 นะฮะคนราศีมิถุนฝันแม่นก็
ค่ะ
อ่า
โอ้มีเลขเด็ดเลยนะเนี่ย
ค่ะ ช่วงนี้นะ
<laughs>
นะฮะ
คะ
พระเกศเนี่ยตามสภาพเนี่ยพระเกศคือท่อนล่างของราหูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะเกิดมา ตอนแรกเนี่ยไม่มีวิญญาณ
ค่ะ
แต่ตอนหลังพอถูกตัด ออกเป็นสองท่อนแล้วเนี่ย โดยเดชะที่ดื่มน้ำอมฤตเข้าไป
อมฤตค่ะ
ก็สร้างวิญญาณใหม่ด้วยอาการทุรนทุราย
ค่ะ
เพราะนั้นพระเกศไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นเป็นไง
วุ่นวายสับสน
วุ่นวาย
วุ่นวายสับสน เพราะนั้นตอนนี้เกตมาอยู่ตรงมิถุนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็ทำให้ภพที่หนึ่ง
ค่ะ
ตัวเอง
นะราศีมิถุนของชาวราศีมิถุน
ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
เกิดการวุ่นวายกระวนกระวาย
สับสน
ค่ะ
ใครวุ่นวาย
ค่ะ
ตัวเองอะค่ะ
ตัวเจ้าชะตาเอง
ตัวใช่ ตัวเจ้าชะตา
ค่ะ
ค่ะ
ตนุ
ค่ะ
ค่ะ
คือตัวของคนราศีมิถุนนะวุ่นวาย
ค่ะ ค่ะ
วุ่นวายเรื่องอะไร
วุ่นวายสับสนเรื่องของตัวเอง
เรื่องกายกับเรื่องใจ
ค่ะ
นะฮะอธิบายเรื่องกายก่อน
ค่ะ
กายวุ่นวายเนี่ยคือมันอยู่ไม่นิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ไม่ติดที่เดี๋ยวมันก็ไปโน่นเดี๋ยวมันก็ไปนี่มันเรียกว่ากายวุ่นวาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กายประกอบด้วย
ใจค่ะ
กายก็
ดินน้ำลมไฟ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยักย้ายถ่ายเทดินน้ำลมไฟ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปสงขลาเดี๋ยวไปมาเลเดี๋ยวไป
ค่ะ สิงคโปร์ เดี๋ยวไปบรูไน
สิงคโปร์ว่า เออบรูไน
ค่ะ
อะไรนะฮะไปเจอสุลต่าน
ค่ะ
นะฮะก็ปรากฏว่า
มีปัญหา
เกิดการเดินทางว่านั้นเถอะ
ค่ะ
นะเพราะนั้นพระเกศมากุมลักทับลักเป็นไง
ค่ะ
วุ่นวาย
มักจะเดิน
วุ่นวาย
เดิน
ทาง
ค่ะ
ทาง
นะฮะ เดินทางเราเดินทางไปหาเขาหรือบางทีเขาเดินทางมาเรา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เขาเดินทางมาหาเราเราก็วุ่นวายอยู่ดี
อ่า อ่าก็พบปะกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ
รองรับอ่า ใช่ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นอาการทาง
ทางกายค่ะ
ทางกายแต่ถ้าอาการทางใจ
ค่ะ
เนี่ยทางจิต
ค่ะ
ทางความรู้สึก
เออ
ทางอารมณ์
อืม
การคิด การไม่นิ่ง คิดไปเรื่อยนะคะ
อ่า
คิดอยากนู่นอยากนี่ คือความอยาก
อืม
ในตัวในใจเนี่ยมันมีเยอะ บางทีอยากจะทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน
อืม
อ่า
บางทีอาจจะคิดมาก เขาเรียกว่าฟุ้ง
อืม
นะคะ
ฟุ้ง
วุ่นวาย วุ่นวายสับสนช่วงนี้
นะฮะ ฟุ้ง
ฟุ้ง เพราะ
ค่ะ
นะ
ฉะนั้นต้องมีสมาธินะคะ
ค่ะ
เรานั่งกันสามคนเนี่ยมีคนฟุ้งสักคนหนึ่งแหละ
แล้วก็
ค่ะ
<laughs> ครับนะ
ค่ะ
อ้าวต่อไปพระเกศผ่านไหม
ค่ะ ทานค่ะ
ผ่านค่ะ
นะอ้าวต่อไปในราศีพฤษภ
ค่ะ
ราศีพฤษภมีดวงอาทิตย์อยู่
ใช่ค่ะ
นะดวงอาทิตย์อยู่ราศีพฤษภ
ค่ะ
อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนที่สาม
ค่ะ
ค่ะ
ของคนราศีมิถุนคือศาสตร์ชา
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยศาสตร์ชาไปอยู่วินาศทายยังไง
ค่ะ สหชาวินาศสหชาคือการเดินทาง การสมาคม การติดต่อ เพราะวินาศเนี่ยมันหมายถึงวิบัติ
อ่า
ภัยที่ไม่รู้ตัวไกลๆลับๆ แต่ว่าวินาศเนี่ยหมายถึงว่าอะไรที่เป็นทางไกล
อืม
อะไรที่มันไม่เปิดเผย ก็จะมีการติดต่อกันแบบไม่เปิดเผย
อืม
มีการพูดกันเป็นการส่วนตัว พบเพื่อนต่างถิ่นแดนไกล ได้เดินทางไปต่างประเทศ
อืม
ไปแบบไม่บอกใคร ไม่เปิดเผย แอบไปเอง อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
อ่า นะครับอาทิตย์คือเจ้าเรือนใช่ไหม
ค่ะ
คุณ
ค่ะ
เจ้าเรือนสัจจะ
วันมีอะไรเสริมไหม
ก็สัจจะอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสัจจะก็ไปอยู่วินาศตรงนี้เหมือนที่อาจารย์แอนนาว่าเมื่อกี้ก็อาจจะมีการติดต่อลับๆ กับญาติสนิทมิตรสหายหรืออาจจะทำอะไรที่แบบไม่อยากให้คนอื่นรู้คือวินาศนะวินาศนี่ก็คือการปกปิดซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังทำอะไรอาจจะไม่เปิดเผยช่วงนี้ค่ะ
อืม เออ ครับ ครับวินาศนะมันก็แปลได้หลายอย่างนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ไอ้ที่แปลตรงตัว
ค่ะ
นะวินาศก็คือเสียหาย
<laughs> เสียหายค่ะ
เสียหายค่ะ
ปิดบังซ่อนเร้น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ เพราะนั้นเมื่อสัจชาวินาศนะ
คบเพื่อน
ตัวสัจชาคือเจ้าเรือน
ค่ะ
ค่ะ
ตะกี้เราบอกว่ามีพฤหัสมีราหูมีจันทร์อยู่ในเรือน
สหัชชะ
สัจชา
ค่ะ
จะมีการสมาคมกับพวกนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่เราพอมองไปถึงเจ้าเรือนคือเรือนในก็คือ
ค่ะ ค่ะ
พระอาทิตย์
เพื่อนเก่า
พระอาทิตย์ ค่ะ
นะฮะอันนี้มันเป็นเพื่อนใหม่ที่เข้ามาใหม่จร
ค่ะ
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 มานะเพราะนั้นเพื่อนเก่ามันก็ไปหลบอยู่เลย
ค่ะหลบมุม
นะเออนี่คนราศีมิถุนมีเพื่อนใหม่มาเยอะเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะไอ้เพื่อนเก่าหายไปไหนอะ
หาย
เพื่อนเก่าหาย
เพื่อนเก่าก็ไปหลบอยู่ราศีพฤษภ
หลบ
ค่ะ
อยู่เบื้องหลังก่อนอ่ะ
อ่าอยู่เบื้องหลังเดี๋ยวไอ้เพื่อนพวกนี้มันไปหมดแล้วเดี๋ยวมาคบกันใหม่
ค่ะได้ค่อยมาใหม่
ค่ะ
อ่าค่อยแสดงปฏิสัมพันธ์
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการคบเพื่อนหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
อ่าดูแลเพื่อนเก่าๆอ่ะ
ให้ดี
ค่ะ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเก่ามันจะเสียใจไง
ใช่น้อยใจ
ค่ะ
เออนี่มันได้เพื่อนใหม่แล้วลืมเพื่อนเก่า
คบแต่เพื่อนใหม่ ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนราศีมิถุนก็ดูแลเรื่องการคบเพื่อนกันแล้วกัน
มิถุน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งเพื่อนอย่างพระอาทิตย์น่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะน้อยใจ
ค่ะ
นะ อ้าวผ่านไปไปดูตรงราศีเมษ
ค่ะ
ราศีเมษเป็นเรือนลาภะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของราศีมิถุนตอนนี้มีดาวอยู่สามองค์
ค่ะ
ก็คือมีดาวพุธดาวพระศุกร์แล้วก็ดาว
ดาวศุกร์
มฤตยู
มฤตยู
ค่ะ
ทั้งสามองค์นี้เดินหน้าหมดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเดินหน้าหมดก็ทายอย่างปกติเลยตะกี้พูดดาวพุธไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะฮะดาวพุธเป็นดาวประจำตัว
ค่ะ
ประจำราศีเกิดของคนราศีมิถุนคนราศีมิถุนกำลังกำลังจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จะทำมาค้าขึ้นประสบความสำเร็จมีลูกค้าเยอะแยะเลย
ค่ะ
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 นะฮะ นะครับ แต่มีอีกสององค์คือศุกร์กับมฤตยู
ค่ะ
นะเอาดาวพระศุกร์ก่อน
ค่ะ
นะดาวพระศุกร์สุดแสนอะไรนะ
อำไพ
อำไพ
สุดแสนอำไพเป็นนามสกุลที่ไพเราะมาก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อ้าวใครจะอาสาอธิบาย
ค่ะ
เรื่องดาว
ค่ะ
อาจารย์นั้น
พระศุกร์นะฮะ
ค่ะ พระศุกร์อะค่ะพระศุกร์เป็นสองเจ้าเรือนนะคะเป็นเจ้าเรือนที่ห้ากับเป็นเจ้าเรือนที่สิบสองนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าเรือนที่ห้านะคะคือปุตตะ
ฮะ
ปุตตะคือความรักคือโชคลาภคือการเสี่ยงเพื่ออะไรที่ริเริ่มใหม่ๆนะคะพอไปอยู่ลาภะเนี่ยก็จะบอกว่าปุตตะลาภะเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะเสี่ยงโชคลาภอันนี้ก็จะมีเรื่องของผลรายได้ผลกำไรขึ้นมาจากการเสี่ยงนะคะมีโชคนะแล้วก็ความรักใหม่ๆด้วยนะคะมีคนให้การสนใจเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยถ้าถ้าดูความหมายคือเรื่องของการเงินและความรักเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินและความรักพออยู่ในภพที่สิบเอ็ดเนี่ยก็ทายดีนะคะแล้วเจ้าเรือนที่สิบสองเนี่ยวินาศไปลาภะ
ฮะ
สิ่งที่ลับๆก็มาเปิดเผยในเรื่องของ ผล
ลาภ
นะคะ คือของรายได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแต่ว่าเรื่องดีละกันนะคะ ถึงว่าเสียมาอยู่ที่ดีก็เป็นดีค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะพระศุกร์ยังอยู่ที่นี่อีกนะฮะ
ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
ครับก็คงจะมีโชคมีลาภ
ค่ะ
นะฮะในช่วง
ฝันแม่น ฝันแม่น
นะฮะ
ฝันแม่น
นะครับ
ค่ะ
ร่ำรวยกันทุกคนแล้วกันละ
ฝันแม่นค่ะ
ค่ะ ขอให้ร่ำรวย
ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะในการ
ได้ลาภผล
ได้ลาภ
เงิน
ได้
ผล
ทอง
ลาภผลโดยเฉพาะยิ่งเป็นเจ้าเรือน
ค่ะ
ค่ะ
ที่ห้านะคะ ปุตตะ
เจ้าเรือนปุตตะ
ปุตตะ ค่ะ
ค่ะ
ปุตตะที่จริงมันแปลว่าการเสี่ยงโชคได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเป็นความหวัง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กๆ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องกับสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพยากรณ์มันก็พยากรณ์ได้เยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะก็อธิบายว่าปุตตะลาภะ
ค่ะ
นะถ้าเราหมายถึงเด็ก เด็กให้ลาภ
ค่ะ
ใช่
ถ้าหมายถึงการเสี่ยงโชค
ค่ะ
ก็เสี่ยงก็ได้
การเสี่ยงโชคให้ลาภ
ค่ะ
การเริ่มกิจการใหม่
ก็ดีให้ลาภผล
ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
มีโชคมีลาภ นะฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ศุกร์อยู่ตรงนั้นเป็นราศีภาคกลางคืนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะพระศุกร์มาจากวินาศด้วย
ค่ะ
นะฮะวินาศมาลาภะ สิ่งที่เสียหายแล้วเป็นไง
ก็จะให้ลาภผล
อ่านะฮะอะไรต่างๆที่ทำไว้เสียหายไปแล้ว
จะกลับคืน
ก็จะกลับคืนดี
เป็นดี
ค่ะ
นะฮะมีโชคมีลาภ
ขึ้น
ค่ะ
หรืออาจจะได้โชคลาภจากสิ่งที่ปิดบัง
ซ่อนเร้น
ซ่อนเร้น
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นถูกหวยก็บอกด้วยนะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
บอกกันทั่วๆมีโชค
ค่ะ
บอกกัน
มีลาภมา
ค่ะ
ค่ะ
นะมีโชคแล้วรู้อยู่คนเดียว
ค่ะ
นะไม่ยอมบอกใคร
ไม่บอกใคร
นะ
ค่ะ
วินาศมาลาภะ
ค่ะ
อาจจะได้โชคลาภจาก
ทางไกล
ทางไกลนะฮะโชคลาภที่ปิดบังซ่อนเร้น
ค่ะ ซ่อนเร้นค่ะ
ค่ะ
นะฮะบางคนซ่อนเงินภรรยาก็มีนะ
ถูกจับได้เลยค่ะคราวนี้
อ่าถูกจับได้ปรากฏว่าซ่อนไว้ที่ไหนรู้ป่ะ
ที่ศาลพระภูมิ
<laughs> ครับนะบางคนนั่นไหนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะซ่อนไว้ในรถเอารถไปล้าง
ซ่อนไว้ในรถบางคนซ่อนไว้ที่รองเท้า <laughs> มี
ค่ะ
โอ้โห
มี มีลิ้นชักพิเศษ
อ๋
ค่ะ
นะ
อ
ที่กางเกงที่รองเท้า
ค่ะ
อ่า
นะฮะ
ถูกจับได้นะคะ
ค่ะ
เอ่อปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมียเป็นไง
ยึดหมด
เมีย <laughs> เมียเอากางเกงไปซัก <laughs> ครับ
ค่ะ จับได้
เนี่ย รางวัลที่หนึ่งหายไปเลย
ค่ะ
ครับเพราะนั้นก็
ลาภวินาศ
<laughs> เนี่ยแต่ยังไงก็พูดถึงก็โชคดี
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนราศีอะไร
มิถุนค่ะ
มิถุนค่ะ
มิถุนนะฮะมี
ค่ะ
ค่ะ
ดาวอีกองค์หนึ่ง
ค่ะมฤตยูค่ะ
ค่ะ
คือดาวมฤตยูมฤตยูนี่อยู่นานเลยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่นานยังมีกำหนดเวลาอยู่อีกเกือบเจ็ดปีอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะหกปีเจ็ดปีเพราะนั้นมฤตยู อยู่ลาภะนาน
ค่ะ
ค่ะ
เออเป็นยังไงกับคนราศีมิถุนดีไหม
ก็ดีค่ะมฤตยูเป็นเจ้าเรือนสุภะค่ะสุภะก็คือการลองชีวิตผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาความสงบสุขลาภะก็คือลาภผลรายได้เขาบอกทายภัยอาเพศทายมฤตยูฉะนั้นเมื่อดาวมฤตยูมาจรมาอยู่ที่ภพลาภะก็จะอาจจะผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ
ครับ
เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับ เอ่อ ลาภผลรายได้
ลาภผล
แล้วก็อาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะอาจารย์ อาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลง
อ่า
อาจจะได้ลาภแบบฟลุกๆ อาจจะได้ สิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชา ก็ถือว่าโชคดีนะคะ
อ่า ครับมฤตยูไปอยู่ลาภะ
ค่ะ
ดาวอะไรไปอยู่ลาภะย่อมให้คุณ
ค่ะ
ค่ะ
นะแอนนาไปอยู่ลาภะดิ
ค่ะ ค่ะ
ให้คุณนะ
แอนนาก็ให้คุณ
แอนนาก็ให้คุณ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่แม้แต่ดวงดาวดวงใด
ค่ะ
ค่ะ
ไปอยู่ลาภะก็ให้คุณกับชาวราศีนั้น
อันค่ะ
ค่ะ
ผู้มีลัคนาตรงราศีนั้น
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเมื่อมฤตยูเข้าลาภะ
ค่ะ
ค่ะ
มฤตยูก็ให้คุณ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ความสำเร็จให้โชคลาภ
ค่ะ
ตามลีลาของพระมฤตยู
ค่ะ
ค่ะ
คือลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ฉับพลัน
ปกปิด
ค่ะ
นะฮะ คาดไม่ถึง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
เข็มขัดยาว
เข็มขัดสั้นสิ
อ๋อเข็มขัดสั้น
นะคาดไม่ถึงเข็มขัดยาวได้ไง
<laughs>
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็ จะพยากรณ์ว่ามฤตยูนี่มาจากเรือนสุภะก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะสุภะคืออะไร สุภะคือทางไกลได้
ค่ะ
สุภะคือวิถีการดำเนินชีวิต เหตุการณ์ภายในบ้านอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะ มีลาภทางไกล
ค่ะ
ต่างประเทศเออเพราะฉะนั้นใครที่มีกิจการ ชาวราศีมิถุนที่มีการร่วมทุนร่วมงานกับคนต่างถิ่นต่างแดน
ดี
คนต่างชาติก็น่าจะประสบความสำเร็จด้วยไง
ทำสำเร็จค่ะ
นะฮะ เพราะราศีกุมเป็นไง ถูกปกครองโดย มฤตยู
ค่ะ
และมีราหูด้วยเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ อ่ะมีอะไรอีก
ไม่มีประเกศด้วย
ก็
นะฮะ
ค่ะ ก็
มีลาภลึกลับกันแล้วไง
คือ มีลาภลึกลับแต่ก็มีทั้งทั้ง
มีลาภ
ก็ให้เรามาระวังเรื่องภัยเรื่องอาเพศนิดนึงเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องสุขภาพนะคะนะคะเพราะว่ามฤตยูเป็นดาวบาปพระเคราะห์
อ่า อ่า
นะคะก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะคะ
นะฮะ คือเรามองด้านดีไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็มองด้านอีกด้านหนึ่งด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแอนนาเนี่ยเขา
ค่ะ <laughs>
เขามองอีกด้านหนึ่งก็มองสองมุม
มองสองมุม มองต่างมุม
มองต่างมุม
มอง
ค่ะ
นะเออในขณะที่ดีๆอยู่อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดาวอยู่ในเรือนลาภะทั้งหลายองค์
ค่ะ
นะคนราศีมิถุนก็มีโอกาสโชคดีนะ
ค่ะ
ค่ะมีค่ะ
นะฮะโชคดีก็มีดาวอยู่ในเรือนลาภะ มีทั้งเลขศูนย์เลขสี่เลขหกอ่ะ
ค่ะ
<laughs>
นะฮะพรุ่งนี้วันที่สิบหกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะฟังไว้นะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะมีเลขศูนย์เลขสี่เลขหกอยู่ในเรือนลาภะเออนี่น่าคิด
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วตรงราศี สิงห์ก็มีเลขห้ากับเลขแปด
ค่ะ
ค่ะ
เลข
ครับ
เลขสองด้วยค่ะอาจารย์
อ่าสองนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็ไปว่ากันเอาเองกันแล้วกัน
ค่ะ
นะ อ้าวต่อไป นะฮะ ไอ้เจ้าเรือนลาภะ
ค่ะ
นะฮะคือราศีเมษเนี่ยมันมีดาวปกครองใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะพระอังคารค่ะ
อ่าดาวได้ปกครองราศีเมษคือใคร
พระอังคารค่ะ
พระอังคารพระอังคารเป็นยังไง
พระอังคารลักษณะของพระอังคารนะคะอังคารเป็นเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะแล้วก็เป็น
อ่า
ดาวโทสะจริตนะคะอารมณ์นะคะโทสะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรกล้าหาญนะคะไม่กลัวใครนะคะ
อ่า
ว่องคล่องแคล่วว่องไวนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
ครับ
ขยันก็ขยันมากนะคะ
อืม
แล้วก็ดื้อก็ดื้อมากนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ใน
ครับ
ราศีพิจิกนะคะซึ่งอยู่ในภพอรินะคะของราศีมิถุนค่ะ
ดื้อมากนี่ก็เปรียบเทียบกับใครรู้ป่ะ นะ พระอังคารนี่ถูกสร้างมาด้วยอะไร
ด้วยกระบือค่ะ
กระบือค่ะ
กระบือกระบือ
หรือเขาเรียกว่าว่าควายเนี่ยแหละค่ะ
ควาย ควายเป็นยังไง
ดื้อไงคะแข็งแรงนะคะแล้ว
แข็งแรง
อะ
ก็
ไม่รู้แบบฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
เออใช่
กระบือ
เมื่อวันก่อนสมเด็จพระเทพเนี่ยสีสอ
ค่ะ
สีสอตอนแรกควายมันก็ฟังเดียว
สีซอให้ อ่า
เนี่ยว่าอีกสักพักหนึ่งควายไปทีละตัวทีละตัวผมนั่งดูอยู่เนี่ย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
อ่า
เออครับท่านเลยบอกว่าสีสอให้ควายฟัง
อ๋อ
ควายมันไม่ยอมฟังไม่รู้เรื่องนะฮะเดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะ
ไปไม่รู้เรื่องค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ